สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อพิมพ์ลายรุ่นใหม่ค่ะ คุณลูกค้า เสื้อเนื้อเนียนเนื้อนุ่มใส่สบายค่ะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองสายเดี่ยวเย็บติดนะคะ เสื้อพิมพ์ลายดอกค่ะ คุณลูกค้า ทรงคอกลมนะคะ เจาะกรีดตรงช่วงอกให้ดูมี detail นะคะ ไม่โป๊นะคะ คุณลูกค้า ช่วงแขนนะคะ แขน3ส่วนนะคะ ทรงแขนกว้างค่ะ detail นะคะ ตัดต่อกับผ้าลูกไม้ สลับกันกับผ้าพิมพ์ลายอะค่ะ โชว์ลายดอกค่ะ ทรงสวยค่ะเพนนีใส่ไซส์ S อก 36 35ครึ่งถึง 36 นะคะ สะโพกอยู่ที่ 38 39 ความยาวอยู่ที่ 23ถึง 24 นิ้วค่ะ คุณลูกค้า เสื้อรุ่นนี้นำไปใส่ทำงานใส่ออกงานได้นะคะ สวยหรูค่ะ มา 6 ไซส์นะคะ 36 38 40 42 44 และ 46 ค่ะทำมาทั้งหมด 3 สีนะคะ สีที่ใส่อยู่นี้คือสีเหลืองนวลๆนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีสีชมพูแล้วก็สีขาวค่ะเดี๋ยวพี่นีใส่อีก 2 สีให้ชมนะคะ เสื้อพิมพ์ลายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อพิมพ์ลายดอก รุ่นใหม่ค่ะ คุณลูกค้าเป็นผ้าเนื้อนุ่มเนื้อเนียนนะคะ สวยค่ะ สีที่เพนนีใส่นี่คือสีชมพูนะคะ คุณลูกค้าสีชมพูพิมพ์ลายดอกสวยค่ะ เรียกว่าเป็นการพิมพ์แบบผ้าเพสเมนต์นะคะ คุณลูกค้า แขน3ส่วนตัดต่อผ้าลูกไม้ ชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ทรงแขนกว้างค่ะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S นะคะ คุณลูกค้าไซส์ S อก 35ครึ่ง 36 ค่ะ คุณลูกค้าสะโพกอยู่ที่ 38 39 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 23ถึง 24 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าทรงคอกลมนะคะ แล้วก็มีเจาะกรีดตรงนี้เล็กน้อย มองแทบไม่ออกเลยนะคะ เป็น detail สวยค่ะ ได้เป็นผ้าสายเดี่ยวเย็บติดนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้ทำมา 6 ไซส์นะคะ 36 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ คุณลูกค้าทำมา 3 สีค่ะ สีชมพู แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีขาวค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพี่นีใส่อีก 2 สีให้ชมนะคะ สีขาวค่ะ คุณลูกค้า สีขาวสวยนะคะ คุณลูกค้าพิมพ์ลายขึ้นมาลายดอก สวยคมชัดเลยค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ช่วงแขนตัดต่อผ้าลูกไม้ค่ะ คุณลูกค้า ชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะ มีขอบแขนค่ะ มีซับในเป็นผ้าสายเดี่ยว ชีฟองเย็บติดนะคะ เป็นผ้าใส่สบายค่ะ ผ้าเนื้อนุ่มเนื้อเนียนนะคะ ใส่ออกงานได้เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ มี6ไซส์นะคะคุณลูกค้า ด้านหลัง สีมีทั้งหมด3สีนะคะคุณลูกค้าสีที่เพนีใส่นี่คือสีขาวไซส์ S อก36 35ครึ่ง36นะคะ สีที่2สีชมพูค่ะคุณลูกค้าสวยทุกสีค่ะ สีที่3คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนวลๆค่ะ นี่นะคะมี6ไซส์นะคะ36 38 40 42 44และ46ค่ะ ผ้าพิมพ์ลายที่บอกนี่นะคะจะพิมพ์ลายเฉพาะด้านนอกนะคะ เนื้อด้านในเป็นสีขาวนะคะ ซับใน เป็นผ้าชีฟองอย่างดีค่ะนี่นะคะ กระดุมหลังค่ะ จะได้เห็นชัดๆนะคะกระดุมหลัง1เม็ดนะคะ